รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ในค่ำคืนนี้มีหลายประเด็นหลายกระแสที่เราอยากจะนำเสนอในเกิดมาคุยนะครับ แต่เราจะเริ่มต้นรายการด้วยประเด็นและกระแสที่หลายคนพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วครับ ตอนที่เราเริ่มคิดโครงการ Pepsi S2O เราไม่คิดแล้วครับว่าเราจะมีเสียงตอบรับได้ล้นโอ้โหเยอะมากมายขนาดทั่วประเทศ ไม่มีใครไม่พูดถึงงานนี้ แล้วต้องขอบอกว่างานนี้คนไปกันเยอะมาก 4 วันเต็มกับอภิมหาสงกรานต์ปาร์ตี้ ซึ่งต้องขอบอกเลยนะครับว่าใครที่พลาดไม่ได้ไปในค่ำคืนนี้เราจะนำเสนอทุกแง่มุมของงาน S2O ที่หลาย ๆ คนพูดถึงเริ่มต้นจากเรื่องของกระแสดีกว่า มีดาราบางกลุ่มได้มีโอกาสไปร่วมงานนี้ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ต้องไปหลายวันด้วยกัน เดี๋ยวมาดูเกี่ยวกับกระแส Pepsi S2O กันครับว่าเหล่าดาราว่ายังไงกันบ้าง
สำหรับงาน S2O ที่เกิดขึ้นนะฮะถือว่าเป็นมหกรรม เรียกได้ว่าสุดยอดเป็นการเปลี่ยนแปลงของมหกรรมเทศกาลดนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะอย่างตัวมะดำเองไป3วันขอบอกโอ้โหแสงสีเสียงแล้วก็ระบบทั้งหมดเชื่อแล้วฮะว่าหมดไป100 ล้านจริงๆวันนี้ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงมาเลสิงคโปร์หรือจีนเฮ้ยทุกคนพูดถึงงาน S2O กันหมดเลย
จริงๆ ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้นึกภาพอะไรไป แต่พอไปถึงแล้วแบบโอ้โห อลังการมาก อันนี้เราพูดกันจริงๆ เพราะว่าคุยกับเวคุยกับเพื่อนๆที่ไปด้วยกันก็บอกว่า แบบเวทีแสงสีเสียงทุกอย่างมันแบบ ซึ่งนานาเชื่อว่าเรายังไม่เคยเห็นในเมืองไทยอะที่จะมีการจัดงานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่และเป็นทางการมากขนาดนี้ ที่สำคัญคือเวลาเราไปเราไม่ต้องรู้สึกเหมือนแบบเราจะกลัวอันตรายหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเราจะรู้สึกมีแต่ความสนุก มีแต่ความสุขมากๆ วันนั้นคือพอลูกหลับดิฉันพุ่งตรงเลยค่ะ แนะนำว่าเดี๋ยวปีหน้าหนีลูกไปอีกเนาะใครยังไม่ไปน่าเสียดายมาก แต่ปีหน้าเจอกันอีกแน่นอน S2O ค่ะ
เรา3คนได้ไปนะครับในวันที่ 14 ที่ผ่านมา
ใช่
ถามความรู้สึกเพื่อนๆหน่อยเป็นไงบ้างครับงานนี้
ก็ <laughs> สนุกครับด้วยอย่างแรกคือเราไปด้วยกันเราสนิทกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นงานที่
ครับ
production ใหญ่มากๆทั้งแสงทั้งสีทั้งน้ำทุกๆอย่างผมไม่เคยเห็นงานใหญ่งานไหนมันใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยครับผม
ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าแบบทุ่มจัดเต็มมากนะคะก็ดีเจ เปิดเพลงแบบ
ใช
มันมากตลอดเวลาค่ะแล้วแบบจริงๆ
่
production อลังการมากจริง
ใช่เราประทับใจตอนที่เนาะไอ้ตอนที่เต้นเต้นอยู่แล้วน้ำมันจะปล่อยตามจังหวะเพลงอ่ะเออเราจะรู้จังหวะอันนั้นสนุกมากแล้วเรารู้สึกไปกันเป็นหมู่คณะมัน
อืม เออ สนุกอ่ะ
enjoy มากเลยฮะ
หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ แต่ว่างาน S2O ของเรานั้นมีการเตรียมงานกันเกือบ 3 ปีเต็มครับคุณผู้ชม เมื่อ 3 ปีที่แล้วเราเคยพูดนะครับว่าเราอยากจะจัดงานเทศกาลดนตรีในช่วงสงกรานต์ 3-4 วัน ตอนที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเมืองไทย และตอนที่พี่น้องชาวไทยอยากจะเฉลิมฉลองกันมามากที่สุด และที่สำคัญเลยเราอยากจะได้บรรยากาศที่มีการรวมตัวของผู้คนมากมาย ทุกคนยิ้มทุกคนมีความสุขกับเสียงเพลง ไม่กี่ปีผ่านไปดีใจครับที่ภาพแห่งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมากับงาน Pepsi S2O พูดถึงเรื่องของงานเองผมว่าไฮไลท์เลยคงน่าจะเป็น Production แหละครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่างานนี้เราจัดเต็มโดยเฉพาะเวทีและฉาก ต้องใช้คำว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก ผมว่าผมจะให้น้องผมนะครับ น้องเจที่เป็น Production Designer ของงาน S2O เนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังดีกว่าว่าความยิ่งใหญ่ของฉากเราเนี่ยหรือว่าเวทีเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เจครับ
จุดเริ่มต้นของ S2O นะครับ เริ่มจากพี่วู้ดดี้เขาต้องการอยากจะสร้าง festival ที่คนไทยยังไม่เคยเจอ คือให้มันสู้กับต่างประเทศได้ก็คือการสร้าง festival ที่มันยิ่งใหญ่ของประเทศครับ เพื่อดึงคนข้างนอกอะกลับเข้ามาในประเทศของเราบ้างครับ มันก็เลยเกิดจุดเริ่มต้นของคำว่า S2O ขึ้นมาครับ โจทย์แรกที่วู้ดดี้ให้ผมกับบาสก็คือคำว่า Factory ก็คือโรงงานน้ำคือโรงงานของ S2O เราเห็นความสูงของปล่องไฟ เราเห็นควันที่มันออกจากปล่องไฟ เราว่าอันนี้แหละมันคือความแข็งแรงของ Factory เราก็เลยดึงอันนี้ครับกลับเข้ามาเป็น Element หรือว่าเป็น texture ของงานนี้ครับ ภาพต่างๆมันก็เลยจะออกเป็น character ที่เกี่ยวกับโรงงานน้ำมีท่อมีปล่องไฟ ปล่องไฟนี้เราสามารถเปลี่ยน scene เล่นเป็นจอ LED มี CO2 อยู่ข้างบน มันก็เลยออกมาเป็นคำว่า Factory S2O ครับ จุดเด่นที่ต่างจากงาน festival เมืองนอกก็คือ สงกรานต์บ้านเรามันคือน้ำครับ น้ำที่มาพร้อมกับดนตรี EDM คือพอทุกคนน่ะโดนน้ำสาดปุ๊บ ทุกคนมันจะสนุกมันเหมือนได้ออกซิเจนนะครับ มันก็เลยผสมกับ production ที่น้ำที่มันออกมาจากใต้เวที น้ำที่ออกจากพื้น มันทำให้ทุกคนน่ะสนุกกับตรงนี้ครับ วันแรกเนี่ยผมไม่คิดเลยว่าคนจะมากันเยอะขนาดนี้ คือเราตกใจมากเรานั่งอยู่ที่ control ก็คือ Front of House คนทยอยเข้ามาแบบเยอะมาก คือแน่นมากจริงๆครับ ต้องบอกก่อนว่า Deadmau5 อ่ะ คือเขาจะไม่ใช่ดนตรีที่เป็น EDM จ๋า คือดนตรีเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับ เขาจะฟังเพลงง่ายๆ โยกเบาๆ ลอยๆ ตืดตืดตืดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว character ของเขาก็คือหัวหนูครับ หัวมิกกี้เมาส์ที่เป็นไฟ LED อันนี้คือ character ของ Deadmau5 ฝรั่งเขาแบบซูฮกมากเลยนะครับกับ Deadmau5 คือถ้าพูดถึง Deadmau5 EDM เขาคนนี้แหละครับ เจ๋ง วันที่ 12 ต้องบอกว่าไฮไลท์ headline ของเราอยู่ที่คูเวล่า คูเวล่าเนี่ย ประทับใจมากจริงๆครับ เพราะว่าพอเขาเล่นเสร็จปุ๊บเขาเล่นมันมาก มันเสร็จแล้วปุ๊บตอนจบ เขาลงมาเซลฟี่กับคนไทยครับ แล้วก็ ลงมาใกล้ชิดกับคนไทยมาก ลงมาจับมือลงมาเล่นน้ำลงมาอย่างเงี้ย คือประทับใจจริงๆครับคูเวล่า แล้วก็ยังมีดีเจคนอื่นอีกอย่างเช่นโทมัสนิวสัน อีฟวีโทมัสนิวสันนี่ก็เล่นมันมากครับ เดือดมากจริงๆครับ คือเวทีเราลุกเป็นไฟมาก วันที่ 12 บรรยากาศคนดูต้องบอกว่าคนเยอะเหมือนเดิมครับ แล้วก็อีฟวีนี่ไม่ต้องพูดถึงเขาเล่นอยู่ในเวทีระดับ Tomorrowland อยู่แล้วครับ เขามาเล่นให้เราเต็มที่มากครับ แล้วก็สนุกมากจริงๆครับวันที่ 12 วันที่ 13 ไฮไลท์ที่ทุกคนมารอก็คือ Afrojack ต้องเรียกว่า สุดจริงๆ คือเขาเอาโชว์ visual เอาโชว์ lighting โชว์เอฟเฟกของเขามาเองทั้งหมด คือเราเตรียมให้แล้วเขามาจัดการโชว์ของเขาเอง คือเขาเอาทีมงานของเขาเอามาสวมลงในโชว์ของเรา ผมว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดในเอเชียก็ว่าได้ครับ แล้วก็ก่อนหน้า Afrojack ก็ยังมีซิดนีย์แซมสันซิดนีย์แซมสันก็ถือว่าเล่นดีมาก เดือดเหมือนกันครับ วันที่ 13 นี่ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันครับว่าบัตรหมดทุกใบ ไม่เหลือเลยแม้แต่ VIP Regular Villa ประทับใจจริงๆครับ ส่วนวันที่ 14 ก็คือไฮไลท์ก็คือแอนดรูเรเยลเป็นสาย trance เป็นเจ้าพ่อเพลง trance แต่ว่าแอนดรูเรเยลเนี่ยต่างกันยังไงคือเขาเป็น trance ที่แบบว่า mass มากก็คือเพลงที่เขาเอามาเล่นอ่ะคือคนไทยรู้จักแล้วแบบเราเตรียมเอฟเฟกต์ไว้ให้เขาเพื่อที่จะให้เขาจัดวันสุดท้ายแบบหนักๆแล้วผมก็เป็นคนกดเอฟเฟกต์เองแล้วรู้สึกว่าช็อตสุดท้ายที่ผมกดให้เขาอ่ะมันทำให้ทุกคนเฮกันทั้งงาน
Bangkok, are you still here?
ถือว่าวันสุดท้ายแล้วจริงๆเราอยากให้ทุกคนได้มาเห็น production ที่มันใหญ่ขนาดนี้ ที่มันไม่เคยมีใครทำกันมาก่อนต่างประเทศบางคนเขาก็ชมมาในเพจของเราแล้วก็เอางานเราอะไปลงแล้วก็ชมว่าเฮ้ย skill production ไทยไม่ธรรมดานะ ทั้งหมดของงาน S2O มันคือการสร้างความฝันของพวกเราว่างานของพวกเราอ่ะจะต้องสู้กับต่างประเทศเขาได้ อยากจะขอบคุณทุกคนที่ซื้อบัตรเข้ามางานเราทั้งหมด 4 วันนะครับถ้าไม่มีพวกคุณเราก็ไม่มีงานวันนี้แล้วก็ปีหน้าขอให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราแบบนี้ต่อไปแล้วเราจะมาสนุกด้วยกันครับ